ต้องยกมือไหว้ <laughs> สวัสดีครับสุขศศิศ EP นี้นะครับ อยู่กับนายเองนะครับผมเดี๋ยวนายจะพาเที่ยวใต้นะครับเราวันนี้มาดำน้ำกันนะครับ
เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะครับผม
เคยมาไหมเคยมาไหม
เคยไปแต่เกาะอื่นแล้วแต่เกาะนี้ยังไม่เคยมาเลย เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวพาทัวร์นะครับผมเจ้าของรายการก็เป็นคนถือกล้องให้เรานะครับผม ขออนุญาตยึดนะครับ มาถึงแล้วนะครับผมที่ดำน้ำจุดแรกของเราก็ ชื่อว่าจาบังนะครับผมเขาบอกว่าปะการังสีนี่จะเยอะมากครับเดี๋ยวเราต้องลองดำไปดู
เราจะเห็นได้ไงกล้องมันลงน้ำไม่ได้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ลงไปเลย พังก็พังครับผม ทุ่มเทกับรายการสุขศศิศมากเลย
นี่ครับจุดแรก อันนี้เรือมาจอดแล้วนะครับ เย้เขาพร้อมสัตว์ พร้อมยังพร้อมยัง เอาลงสิครับ ลงเร็ว
รับมาก รับมาก มันเคยดู โอ้ยเป็นบ้าอีกแล้วยัด ซื้อเอาตรงเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้โห สวยครับสวยครับปะการังสีมันเป็นปะการังสีมันมีเยอะมากครับ สุดยอดเลยเมื่อกี้ไปดำมาแล้ว แต่น้ำเค็มมากแต่น้ำเค็มมาก
น้ำทะเลที่ไหนจืดเหรอ
เข้าปากไปสองอึกเมื่อกี้
นะเขาบอกว่าจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจาบังใช่ไหม เขาบอกว่าเป็นจุดที่น้ำเชี่ยวมากนะครับมันเป็นจุดที่ต้องมีเชือก คอยนำทางในการดำดูปะการัง แต่บอกว่าปะการังสีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แฟบ สวยงามไหม นี่มองกล้องนี้
ดำเปล่าคนดูจะดำด้วยเปล่า อยากดำน้ำก็ตามมานะครับที่จาบังนะครับผมปะการังสีเยอะมาก เนี่ยครับ ไม่ให้ดูปะการังหรอก
ดูอะไร
ให้ดูหน้าเนี่ยให้ดูหน้าเนี่ย เพราะว่าดูไม่ได้เดี๋ยวคนดูอดใจไม่ไหวเพราะมันสวยมากเลย
อุ้ยน้ำใสมาก
อันนี้มาดำน้ำเริ่มดำน้ำจุดที่2ครับผมชื่อเกาะหินงามครับผม งามจริงว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูทั้งหมด ตามมาตามมา โอ้ถ่ายคนถ่ายช้าเหลือเกิน ไม่ได้เลยครับเนี่ย สลับกันไหมสลับกันไหม
มือใหม่หัดถ่าย
มือใหม่หัดถ่าย <laughs> สงสัย EP นี้น่าจะถ้าเบอร์เบอร์ก็อย่าว่ากันนะครับผม ตากล้องไม่อยู่ครับตากล้องไม่อยู่ครับต้องโซโล่เดี่ยว
ไปดิลงไปดิ เอ้าลงดิพ่อ
โอ้นี่เกาะหินงามนะครับ ที่หินจะเป็นสีดำครับ
หินมันเป็นสีดำทั้งเกาะ
ไม่ครับ มันต้องโดนน้ำก่อนมันจะถึงสีดำ
เอาจริงมา
ถ้าอย่างนี้มันสีเทาเนี่ย
เอาล่ะ
เดินไม่รอเลยครับรายการไม่สนแล้วครับชั่วโมงนี้ อะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาขอบัตรอุทยาน คนละ40 บาท
สุดยอดคนละ40 บาทนะครับมา ครั้งนี้เราขึ้นมา บนฝั่งก็คือที่เขาบอกว่าหินเนี่ยจะเป็นสีดำถ้าโดนน้ำก็จะดำแบบนี้ อ๋อใครอยากจะมาก็ แวะมาได้นะ เห็นไหม เห็นไหมดำไหม นี่นะเกาะหินดำที่เขาบอกกัน สวยมากอะ แต่แปลกนะ หินก็เยอะมากเลยนะ อันนี้เราก็มาดำน้ำ จุดที่เป็นจุดที่3นะครับ ก็ชื่อว่าเกาะยางครับผมก็ยางงอยางนะครับ ก็คือเจ้าของรายการไม่เปิดรายการเองด้วย ให้คนนึงเปิดด้วยไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเห็นเขาบอกว่าที่นี่ปลาเสือจะเยอะครับ เยอะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่กุ๊กนะครับ เป็นเจ้าของเรือที่พาเรามาเที่ยว พี่กุ๊กสวัสดีครับ พี่กุ๊กถามหน่อยครับ วันเนี้ยเรามาเขาเรียกว่าอะไร มันมีรอบในกับรอบนอกใช่ไหมครับ
ครับ
รอบในเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่
รอบในก็จะมีร่องน้ำจะบัง แล้วก็หินงาม เกาะยาง แล้วก็ราวีอาดังครับ
วันนี้เราใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับ
3-4 ชั่วโมงได้ครับวันนี้
อ๋อ แล้วที่บอกว่ามีรอบนอกด้วยประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับพี่
ประกอบด้วยหินซ้อน แล้วก็เกาะไม้ไผ่ เกาะดง เกาะรอกกอย จนถึงเกาะอ่าวกำนัน
แล้วใช้เวลาเดินทางในรอบนอกเนี่ยที่พี่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับ
เดินทางไปกลับก็2 ชั่วโมง จนถึงเวลาเล่นน้ำก็ประมาณ3-4 ชั่วโมงอะครับ
อยู่ที่จุดที่5นะครับ คือจุดแวะกินข้าวนะครับ ชื่อเกาะลาวีนะครับผมก็เดี๋ยวมีอะไรให้กินเดี๋ยวเราก็ลองไปตามไปดูกันนะที่เห็นแน่ๆแล้วนะกะเพราชนลีอะ กะเพราชนลีอะ เห็นเขาบอกข้างในมีพวกส้มตำกับไก่ย่างด้วย ก็น่า
อ๋อ มีร้านค้า มีห้องน้ำใช่ไหมนู่นน่ะตรงนู้น
ใช่มีร้านค้าแล้วก็มีห้องน้ำ
เขาบอกระวังลิง
ไหน
เขามีเขียนป้ายอยู่
เดี๋ยว
เขาบอกกินให้รีบๆกินข้าวด้วย เพราะถ้าเกิดช้าเดี๋ยวลิงมาแย่ง
นั่นไม่ใช่แล้วล่ะ
จริงๆ เขาพูดจริง
ที่เกาะลาวีของเราก็คือ กะเพราไข่ดาวกะเพราไข่ดาวเป็นอาหารที่ชินปากอยู่แล้วครับก็ ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะอิ่ม เอาละครับวันนี้เราก็ ดำน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วเราก็ช่วงเย็นเราก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็มาเติมพลังกันหน่อยดีกว่าครับแล้วก็จะมีกับข้าวอะไรเต็มโต๊ะที่เราสั่งมาแล้วก็วิวสวยๆมากเลยครับตรงนี้ ข้อดีของที่นี่มีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือมีโชว์ควงไฟครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่เขาเซียนมากเลยนะแบบ ไม่รู้ว่าควงได้ไงไม่รู้แบบโอ้โห ไม่ร้อนด้วย ตอนนี้เราก็ได้ทำการกลับกันเรียบร้อยแล้วนะครับทริปของเรา3 วัน 2 คืนแล้วก็เราก็จะกลับ ไปบนฝั่งแล้วนะครับ วันนี้เป็นเวลา 9:30 เรือน่าจะออกแล้วครับ ก็ รอดูปีหน้าอีกครับ
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปถึงก่อนแล้วเดี๋ยวบอสก็เปิดรายการด้วยก็ได้เพราะว่าแล้วก็บอกว่า มันเอาไม้กูมันเอาไว้แบบ มันให้กูมาเป็นตากล้องได้แล้วอะไรเงี้ยแย่งรายการไปแล้วเขาก็เอาละครับสุกเกษตรทีนี้ก็ เราจะพาไปเที่ยวอะไรที่บอสพูดก็บอสเปิดเลย
ครับ ชื่นใจ
ซื้อเปิดแล้ว ตามมาครับตาม
อยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึง หยุดยัง
นายก็ถ่ายไปเรื่อยครับให้พี่
เดี๋ยวพี่นายไปตัด นายไปถ่ายตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายให้ ไม่เดี๋ยวถ่ายเดี่ยวให้ เท่ๆ นั่นนายก็ยืนตรงนี้ เอาจะไม่กดหยุดเลย